อาจารย์ครับมองนโยบายของพรรคเพื่อไทยยังไงครับในเรื่องของการแถลงกับทางรัฐสภาครับ
ครับต้องตอบก่อนว่าเราต้องมองนโยบายของรัฐบาลเพราะว่าเนื่องจากเป็นรัฐบาลผสมหลายหลายพรรคนะครับร่วมสิบพรรคมันก็ทำให้ไอ้สิ่งที่เรียกว่านโยบายเพื่อไทยอ่ะมันจึงมันจึงต่างกับนโยบายรัฐบาล เยอะอยู่โดยเฉพาะเรื่องกระจายอำนาจเนี่ยตอนที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงเนี่ยใช้แคมเปญบอกว่าจะรณรงค์ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าจะผลักดันให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดที่มีความพร้อม นะครับซึ่งพอกลายมาเป็นนโยบายของรัฐบาลเรื่องนี้หายไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้คำว่าจะมีการนะครับส่งเสริม นะครับรูปแบบของการกระจายอำนาจในลักษณะของผู้ว่า CEO แทนซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดต่างที่สำคัญมากๆระหว่างนโยบายพรรคเพื่อไทยกับนโยบายรัฐบาลเศรษฐา
เรื่องแต่กระจายอำนาจให้มันสำเร็จนะครับอาจารย์มองว่าอะไรคือเป็นกุญแจดอกแรกอาจารย์
คือเรื่องกระจายอำนาจเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วมันต้องทำหลายมิติ นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าอะไรคือกุญแจดอกแรกเนี่ยมันมองต่างกันเนาะบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าควรจะทำในเรื่องเล็กๆก่อนซึ่งไม่ยากนะซึ่งมันอาจจะทำได้ในอำนาจของระดับกระทรวงนะครับเช่นแก้ระเบียบกฎเกณฑ์นะครับที่มันเป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้ท้องถิ่นใช้อำนาจของตนที่มีอยู่ได้อย่างอิสระโดยเฉพาะยิ่งการใช้จ่ายงบประมาณแต่บางคนเนี่ยอย่างอย่างผมเนี่ยมองว่าเราต้องทำในระดับใหญ่ก่อนก็คืออาจจะมองไปที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อส่งเสริมให้ท้องถิ่นมีอำนาจซึ่งมันเคยทำสำเร็จมาแล้วตอนช่วงการรณรงค์ปฏิรูปการเมืองในช่วงรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าทำในระดับนั้นได้เนี่ยพลังของกระจายอำนาจเนี่ยกระแสที่สังคมจะเอาด้วยเนี่ยมันจะสูงนะครับและมันจะขับเคลื่อนนะครับกฎหมายอะไรต่างๆนานาที่เป็นอุปสรรคได้แต่ว่าหลายคนมองว่าถ้าถ้าหวังใหญ่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสเป็นไปได้โอกาสเกิดขึ้นจริงมันน้อยนะครับก็ควรจะมาขจัดอุปสรรคปัญหาเฉพาะหน้าที่มันเป็นเรื่องปลีกย่อยก่อนแล้วค่อยขยับเขยื้อนไปสู่เรื่องใหญ่นะครับในภายหลัง
อำนาจผู้ว่า CEO เนี่ยครับมันเป็นเป็นแนวทางในเรื่องของการ กระจายอำนาจไหมครับอาจารย์หรือว่ามันจะตอบสนองกับประชาชนในเรื่องของกระจายอำนาจยังไง
คือ คำนี้ถูกท้วงติงและวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่ามันไม่ใช่การอำนาจที่แท้จริงเนื่องจากว่า จริงๆเนี่ยมิติของการกระจายอำนาจมันมีหลายนะครับมีหลายมิติเนาะมันมีการกระจายอำนาจทางการเมืองนะครับการกระจายอำนาจทางการบริหารและการกระจายอำนาจทางการคลังนะครับถ้าถามว่าการ กระจายอำนาจในรูปแบบของผู้ว่า CEO เนี่ยเป็นการกระจายอำนาจไหมถ้าตอบอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการกระจายอำนาจแต่มันเป็นการกระจายอำนาจนะครับเชิงการบริหารซึ่งเป็นการกระจายอำนาจภายในของนะครับส่วนของรัฐบาลนะครับไม่ใช่การกระจายอำนาจไปสู่องค์กรปกครองท้องถิ่นซึ่งความต่างระหว่างการกระจายอำนาจนะครับในส่วนของผู้ว่า CEO กับการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือว่านะครับตัวขององค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยมันมีลักษณะขององค์กรที่เป็นแบบประชาธิปไตยนะครับมันมีสภาที่นะครับประชาชนเลือกเข้าไปเพื่อให้ตรวจสอบการทำงานของผู้บริหารนะครับแต่กลไกของผู้ว่า CEO เนี่ยมาจากการแต่งตั้งโดยรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยไม่ได้มีสภา นะครับที่มีตัวแทนประชาชนเพื่อเข้าไปตรวจสอบการทำงานนะครับตัวของผู้ว่าเองก็ไม่ได้มีที่มาที่ยึดโยงกับประชาชนในแต่ละพื้นที่นะครับประกอบกับโดยหน้าที่หลักบทบาทหลักผู้ว่าเนี่ยก็คือการนำนโยบายของส่วนกลางเนี่ยไปปฏิบัติในพื้นที่จังหวัด ดังนั้นการกระจายอำนาจแบบผู้ว่า CEO จึงมีปัญหาในแง่ที่ว่าเป็นการกระจายอำนาจทางการบริหารเพื่อทำให้ผู้ว่าเนี่ยมีอำนาจนะครับมากยิ่งขึ้นในการจัดการปัญหาพื้นที่จังหวัดได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนะครับหน่วยราชการต่างๆที่มาตั้งอยู่ในจังหวัดไม่ได้ขึ้นตรงกับผู้ว่า ดังนั้นหลายปัญหานะครับผู้ว่าไม่สามารถแก้ไขได้ต้องไปพึ่งพาส่วนราชการเหล่านั้นที่มาตั้งอยู่ในจังหวัดนะครับการกระจายอำนาจแบบผู้ CEO ก็คือการเพิ่มอำนาจให้ผู้ว่าในการบังคับบัญชาหน่วยงานที่มาตั้งอยู่ในจังหวัด แต่ไม่ใช่การกระจายอำนาจให้องค์กรท้องถิ่นมีอำนาจมากขึ้นในการจัดการปกครองตนเอง อันนี้ผมคิดว่ามันมันผิดนะครับจากแนวคิดที่ควรจะเป็นจากแนวทางที่ควรจะมุ่งไปสู่นะครับซึ่งมันก็ย้อนกลับมาที่คำถามว่าเอ๊ะทำไมนะครับนโยบายหาเสียงที่เพื่อไทยหาเสียงไว้จึงไม่เป็นนโยบายรัฐบาล
อืม
นะครับแล้วก็มันทำไมผิดฝาผิดตัวเนาะก็คือจากนโยบายที่จะมีเลือกตั้งผู้ว่านะครับในจังหวัดที่พร้อมเนี่ยมันทำไมกลายเป็นนโยบายผู้ว่า CEO ได้ครับ
อืมงั้นอาจารย์